ครับสวัสดีครับวันนี้พบกับผมเสกสรรขายที่ดินเขตปริมณฑลนะครับครับวันนี้ผมพามาดูที่ดินติดแม่น้ำท่าจีนนะครับบรรยากาศน่าอยู่มากนะครับเหมาะสำหรับท่านที่มองหาที่ดินนะครับติดแม่น้ำท่าจีนนะครับของเราถมให้แล้วเรียบร้อยนะครับแล้วก็ของเรามีที่เขาเรียกว่าหัวไร่ปลายนานะครับถ้าใช้ศัพท์โบราณเราก็คือที่งอกหรือว่าที่หัวไร่ปลายนานะครับ อยู่ในแปลงที่ดินของเราด้วยนะครับเนี่ยผมให้ดูด้านบรรยากาศคือวิวแม่น้ำที่สวยก่อนนะครับส่วนรายละเอียดเรื่องการเดินทางนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ เนี่ยครับช่วงนี้ก็เป็นเวลาประมาณสิบโมงเช้านะครับเราจะเห็นบรรยากาศนะครับแสงแดดอ่อนๆนะครับตัดกับสายน้ำพัดเบาๆนะครับสวยมากเลยนะครับพาไปดูเส้นทางการเดินทางนะครับไปดูเส้นทางการเดินทางครับ ครับจากตรงที่ผมยืนอยู่นี่นะครับเราวิ่งออกไปประมาณหนึ่งกิโลกับอีกสี่ร้อยเมตรนะครับเราจะไปถึงถนนหมายเลขสามศูนย์สี่เก้านะครับออกไปนี่นะครับเนี่ยเลี้ยวไปตามนี่นะครับเห็นไหมที่รถกระบะจอดนะครับก็ไปตามนี่เลยนะครับ เนี่ยครับถนนที่ไปตลาดน้ำลำพญานะครับเข้ามาก็ประมาณ กิโลกว่านะครับเดี๋ยวถ้ามีรถผ่านนะเดี๋ยวผมซูมให้ดูนะครับ ถนนดำที่ทางไปตลาดน้ำลำพญาเข้ามานิดเดียวนะครับ ครับจากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับไปตลาดน้ำลำพญานะครับก็อยู่ที่ หนึ่งกิโล กับอีกสองร้อยเมตรนะครับแล้วก็จากตัวนี้นะครับไปถึงเมืองรัตติกาลนะครับที่หลายท่านมาเที่ยวนะครับเคยมาพักผ่อนนะครับก็อยู่ที่ประมาณสองกิโลกับอีกสามร้อยเมตรนะครับแล้วก็จากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับไปถึง ตัวอำเภอบางเลนนะครับก็อยู่ที่เก้ากิโลกับอีกสี่ร้อยเมตรนะครับแล้วก็จากตัวนี้นะครับไปถึงห้างเวสเกตนะครับก็อยู่ที่สามสิบเอ็ดกิโลนะครับแล้วก็จากตรงแปลงที่ดินของเราไปถึงศาลายานะครับก็อยู่ที่ยี่สิบเก้ากิโลนะครับแล้วก็จากตัวนี้ไปถึงจังหวัดปทุมธานีนะครับก็อยู่ที่สี่สิบเจ็ดกิโลนะครับอันนี้คือเส้นทางในการเดินทางนะครับว่า เอฟ ซี ผมมาจากทางด้านไหนใกล้นะครับที่ดินของเราจะมีอยู่หกแปลงนะครับ นะครับอันนี้คือแปลงที่หนึ่งนะครับแปลงที่หนึ่ง แปลงที่สอง สาม สี่ ห้า หกนะครับที่ดินของเราจะมีอยู่หกแปลงนะครับแล้วก็ถนนนะครับถนนด้านหน้านะครับถนนกว้างอยู่ราวๆประมาณเก้าเมตรนะครับรถสวนกันได้อย่างสบายเลยนะครับ แล้วก็ถนนของเรานะครับยกให้เป็นสาธารณประโยชน์เรียบร้อยนะครับก็คือเราเข้าออกได้อย่างสะดวกสบายนะครับยกให้หลวงไปเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับแปลงที่หนึ่งนะครับ สวยนะครับแปลงนี้ด้านแม่น้ำเนี่ยคือจะสวยทุกแปลงเลยนะครับ แล้วก็ของเรานะครับจะมีที่งอกอยู่ในแปลงที่ดินของเราด้วยนะครับเราสามารถที่จะปลูกเป็นบ้านพักตาบ้านพักริมแม่น้ำอย่างเงี้ยเหมาะเลยนะครับ นี่ครับของเราเริ่มตั้งแต่ตรงนี้นะครับ นะครับนี่คือเสาเขตเรานะนี่ครับแปลงที่หนึ่งนะครับ พอจากตัวนี้นะครับเราไปนี่นะครับ แปลงที่หนึ่งนะครับหน้ากว้างนะครับจะอยู่ที่ประมาณอ่าสิบสี่เมตรนะครับ นี่นะครับสิบสี่เมตรนะครับแล้วก็ความลึกนะครับ จากนี้นะครับไปถึงแม่น้ำนะครับก็อยู่ที่ สี่สิบเก้าเมตรนะครับอันนี้ถึงแม่น้ำสี่สิบเก้าเมตรนะครับ นี่ครับนี่คือแปลงที่หนึ่งนะครับ ส่วนด้านนี้นะครับก็จะเป็น แปลงที่สองนะครับผมจะให้ดูเรื่องความกว้างของหน้าที่ดินของเราก่อนนะครับและไอ้ส่วนด้านแม่น้ำนะครับเดี๋ยวผมพาไปชมนะครับอย่างแปลงที่สองเนี่ยนะครับหน้ากว้างจะอยู่ที่ประมาณสิบสี่เมตรเช่นกันนะครับนี่นะครับสิบสี่เมตรนะครับแปลงที่สองนะครับ แล้วก็แปลงที่ สาม สี่นะครับหน้ากว้างเท่ากันนะครับในนั้นสิบสี่เมตรนะครับ สี่เมตรแล้วก็จะมีแปลงที่ห้า หกนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะครับความกว้างเท่ากัน ครับแต่แปลงที่หนึ่งเมื่อกี้เนี่ยที่ผมอลองไปดูด้านแม่น้ำนะครับ สวยมากนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูด้านแม่น้ำนะนี่ครับ ครับอย่างแปลงนี้นะครับแปลงนี้แปลงที่สองนะครับจากนี้ไปถึงแม่น้ำนะครับก็จะลึกอยู่ที่ประมาณห้าสิบห้าเมตรนะครับความลึกจะจะต่างกันเหลื่อมล้ำอยู่ที่เขาเรียกว่ามุมโค้งของของแม่น้ำนะครับอย่างนี้นะครับความลึกก็อยู่ที่สี่สิบเก้าเมตรแต่ก็ไม่ได้ห่างกันเยอะมากมายแต่ก็อยู่ในเกณฑ์ประมาณห่างกันนิดๆหน่อยๆนะครับแต่สวยทั้งทั้งหมดนะครับ ครับถ้ามุมแปลงที่หนึ่งนะครับก็จะดีหน่อยนะครับอันนี้ก็จะ ไม่ แออัดนะครับก็จะได้ที่โล่งๆนะครับที่โล่งๆที่ไม่ได้เบียดเสียดกับใครเลยนะครับปลูกบ้านก็จะเหมาะนะครับอย่างมุมนี้นะครับก็เอาไว้ ปลูกเป็นบ้านนะครับเอาไว้พักผ่อนเฮฮาปาร์ตี้ได้นะครับ แต่ส่วนใหญ่นะครับคนที่มาซื้อที่ติดแม่น้ำนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนที่ ชอบบรรยากาศคือวิวแม่น้ำนะครับเอามาพักผ่อนนะครับ กับด้าน ข้างนะครับเรามี เราล้อมรั้วไว้ให้แล้วนะครับ ล้อมรั้วไว้ให้แล้วนะครับ ครับเจ้าของขายอยู่ที่ตารางวาละ สองหมื่นหกพัน นะครับท่านใดที่อยากจะ ดูพื้นที่จริงนะครับหน้างานนะครับที่ดินติดแม่น้ำนะครับก็สามารถติดต่อสอบถามได้นะครับที่เบอร์โทรผมศูนย์ เก้า แปด เก้า หนึ่ง ห้า แปด เก้า เจ็ด สี่นะครับที่ดินของเราอยู่ที่ตำบล ลำพญานะครับอำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมนะครับ นี่ครับ ส่วนด้านนี้ก็คือจะเป็นแปลงที่หนึ่งนะครับแปลงที่หนึ่งนะครับด้านหน้าแม่น้ำนะครับหน้าแม่น้ำจะกว้างอยู่ประมาณยี่สิบเอ็ดเมตรนะครับ จะกว้างนะครับ นี่นะครับ จากด้านแถบโน้นนะครับมาถึงแนวนี้นะครับจะ กว้างด้านแม่น้ำนะครับอยู่อยู่ที่ประมาณยี่สิบ เอ็ดเมตรนะครับก็ถือว่ากว้างนะครับ นี่นะครับปลูกบ้านกำลังพอดีเลยนะครับ ก่อนนะครับมุมนี้เราจะมองเห็น มุมค่อนข้างได้กว้างนะครับแล้วก็มุมนี้นะครับ จะเป็นที่งอกนะครับโดยที่เราไม่ต้องไปทำเขื่อนทำอะไรละนะครับ นี่ครับผมอย่างนี้เราก็ได้ความเป็นธรรมชาติของแม่น้ำนะครับ เนี่ยครับเหมาะสำหรับท่านที่มองหาที่ดินนะครับแปลงไม่ใหญ่มากนะครับแล้วก็อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพนะครับปลูกเป็นบ้านพักริมแม่น้ำเหมาะเลยนะครับส่วนด้านแถบโน้นนะครับก็จะเป็นชาวต่างชาตินะครับที่ได้เมียคนไทยนะครับมาซื้อไว้เป็นบ้านพักริมแม่น้ำนะครับแล้วก็ เมื่อกี้ที่ผมยืนดูนะครับกำลังง่วนอยู่กับการเอนี่เลยเขาเรียกว่าปลูกผักทำสวนทำอ่าทำเกษตรไปเลยนะครับเขาเรียกว่าสนุกสนานชอบไปเลยนะครับเมื่อกี้เนี่ยผมผม ตอนที่ผมยืนอยู่บ้านริมแม่น้ำนะมองไปนะครับกำลังสนุกสนานเกี่ยวกับการ ปลูกผักปลูกอะไรเลยนะครับเพลิดเพลินดีนะครับ นี่ครับผมให้ดูด้านแม่น้ำให้เต็มที่นะครับสวยนะครับ โอเคครับมาเรามากลับเข้ามาสู่รายละเอียดของเรานะครับส่วนตัวนี้นะครับส่วนนี้คือที่งอกนะครับนะที่งอกนี่คือทางเจ้าหน้าที่เขา รางวัด ที่งอกเนี่ยคือออกมาอย่างชัดเจนเลยนะครับไม่ใช่ว่าเราจะมาถมดินโดย เขาเรียกว่าไม่มีอ่าขอบเขตอย่างชัดเจนเนี่ยไม่ใช่แต่นี่คือเป็นที่งอกของทางเจ้าหน้าที่เขา รางวัดออกมานะครับว่าของเราเนี่ยในแต่ละ แปลงนะครับที่งอกประมาณไหนยังไงนะคือค่อนข้างชัดเจนเลยนะครับ นี่นะครับอันนี้คือที่งอกนะครับที่งอกตัวนี้นะครับแปลงที่หนึ่งนะครับก็จะอยู่ราวๆประมาณ หนึ่งหนึ่งงานฝ่าเลยนะครับในนั้นเนี่ยนะครับในที่ถมแล้วนะครับนี่คือเป็นที่งอกนะครับเราปลูกเป็นบ้านพักริมแม่น้ำเนี่ยเหมาะนะครับส่วนสิ่งปลูกสร้างนะครับแล้วก็ปลูกเนี่ยหลังหมุดเรานะครับหลังหมุดเราอยู่ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมเดินย้อนกลับมาหน่อยนะครับ นี่นะครับเนื้อที่ในโฉนดที่ดินของเรานะครับนะนี่ครับ นี่นะครับนี่คือแนวขอบเขตที่ดินของเรานะครับอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ยนะ พอจากตัวนี้นะครับ เราไปถึง ด้านแถบนี้นะครับ ตัวนี้จะอยู่ที่ประมาณสิบแปดเมตรนะครับนะสิบแปดเมตรนะนะครับส่วนที่เราซื้อขายกันนะครับเนี่ยนะเนี่ย ตัวนี้จะเนื้อที่อยู่ที่สองงานกับอีกแปดตารางวานะครับเนี่ยครับตรงนี้นะเนี่ยครับตัวนี้เนื้อที่จะอยู่ที่สอง สองงานกับอีกแปดตารางวานะครับ แล้วก็ส่วนด้านนี้นะครับที่เราเห็นเป็นที่งอกนะครับที่ถมไว้แล้วครับอันนี้คือเป็นที่งอกของเรานะครับเราสามารถที่จะปลูกเป็นบ้านพัก ริมแม่น้ำได้ครับตัวนี้คือ ถ้าจะเป็นที่ฟรีไปเลยนะครับ นี่นะครับของเราถึงตรงนี้ นี่ครับ ครับนี่คือแนวขอบเขตที่ดินของเรานะครับหลักหมุดนะครับ ครับเป็นที่งอกนี่คือเราไม่ได้ซื้อขายกันก็คือเราถมให้แถมให้ไปเลยนะครับยกไปเลยนะครับ นี่ครับเห็นไหมเนี่ยถ้ากับว่าด้านหน้าเนี่ยคือจะเป็นที่งอกทั้งหมดเลยที่ดินของเราจะอยู่ประมาณนี้นะครับจากนี้ก็ตัดตรงๆไปนี่นะครับนะเนี่ยครับ อันนี้คือแปลงที่หนึ่งนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูอ่าสองสามสี่นะครับต่อเลยนะครับ นี่ครับส่วนนี้จะเป็นแปลงที่สองนะครับ แปลงที่สองนะครับจาก ถนนนะครับนี่นะนี่ครับ จากถนนครับ แล้วก็ไปถึงตรงหลักหมุดของเรานะครับก็จะอยู่ที่ ประมาณ หกสิบเอ็ดเมตรนะครับนี่นะหกสิบเอ็ดเมตร ของเรานะครับน้ำประปามีแล้วนะครับน้ำประปาน้ำประปาจะมีทุกแปลงเลยนะครับน้ำประปานะคือ มี แล้วเรียบร้อยนะครับ และถนนก็ยกให้เป็นถนนสาธารณประโยชน์เรียบร้อยนะครับ ครับเราจะมีบ้านตัวอย่างให้ให้ดูอยู่นะครับนะอย่างแปลงโน้นนะครับอันนั้นก็จะเป็นบ้านตัวอย่างนะครับ เป็นบ้านพักริมแม่น้ำนะครับเป็นบ้านพักตากอากาศเนี่ยคือมีไว้ให้นะครับท่านใดที่จะให้ทางเจ้าของเขาปลูกให้ในสไตล์แบบนี้ก็ได้นะครับหรือว่าท่านใดที่อยากจะซื้อเฉพาะที่ดินเปล่านะครับปลูกเองออกแบบเองก็ได้นะครับ นี่ครับแปลงนี้ก็สวยนะครับแปลงนี้ นี่ครับเจ้าหน้าที่เขากำลัง เก็บ ผักตบนะครับเพื่อที่จะให้ แม่น้ำของเราสะอาดสะอ้านนะครับ นี่ครับของเราถึงตรงนี้นะครับหลักหมุด หลักหมุดเราจะอยู่ประมาณนี้ทั้งหมดเลยนะครับ นี่นะครับ นี่คือแปลงที่สองนะนี่ครับหลักหมุดเราจะอยู่ประมาณนี้เลยนะครับ ส่วนด้านหน้านะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นที่งอกเลยนะครับตัวนี้ด้านที่งอกด้านหน้านี่นะครับอยู่ที่ หนึ่งงานกับอีกเจ็ดสิบตารางวานะครับตัวนี้ที่งอกเยอะนะครับ อ๋อแปลงที่หนึ่งที่งอกเยอะกว่านะครับเนี่ยนะแปลงที่หนึ่งนะครับที่งอกจะอยู่ที่หนึ่งงานกับอีกเก้าสิบหกตารางวานะครับตัวนี้จะที่งอกจะเยอะกว่านะครับตัวนี้จะอยู่ที่ หนึ่งงานกับอีกเจ็ดสิบตารางวานะครับ ถ้าท่านใดที่ บอกเอ้ยแปลงที่หนึ่งโอเคนะ ที่งอกเยอะครับก็นัดผมแล้วมาชมกันนะครับอย่างแปลงที่สองก็ ก็ สวยเหมือนกันนะครับ พูดง่ายว่าสวยทุกแปลงนะครับแต่จะมีความต่างตรงที่งอกอ่านิดๆหน่อยเนี่ยหน่อยนั่นเองนะครับ นี่ครับของเราก็อยู่ตรงนี้นะครับหลักเขตของเรานะนี่ครับ เนี่ยครับเวลาเราปลูกบ้านนะครับนะปลูกบ้าน แล้วก็ปลูกให้อยู่แนวหลัง ที่ดินของเรานะครับส่วนต้นที่งอกก็ปลูกเป็นที่พักไปนะครับได้นะครับส่วนตัวนี้นะครับ ก็ตรงขึ้นไปนี่เลยนะครับก็ไปตามนี้นะครับ แล้วก็บริเวณโซนนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น ที่งอกแล้วก็ลงแม่น้ำนะครับ เนี่ยครับปลูกเป็นบ้านพักริมแม่น้ำเนี่ยสวยเลยนะครับ ถือว่าสวยมากนะครับ แล้วก็ของเราเนี่ยครับเราไม่ต้องไปทำคันเขื่อนเพิ่มแล้วนะครับเพราะว่าของเราเนี่ยคือมันจะเป็นโค้งที่เป็นโค้งที่น้ำไม่กัดเซาะนะครับฝั่งของเราเนี่ยนะครับเราจะได้เขาเรียกว่าเป็นคันดินโดยธรรมชาตินะครับ ถ้าฝั่งโน้นนะครับน้ำยังกัดเซาะอยู่นะเนี่ยครับที่ที่ฝั่งโน้นที่ก็ทำเป็นคันเขื่อนนะครับ ครับของเราด้านหน้าแม่น้ำนะครับจะอยู่ที่ประมาณยี่สิบเอ็ดเมตรเหมือนกันนะครับยี่สิบเอ็ดเมตรนะครับ แล้วก็จากนี้นะครับเราขึ้นไปนี่นะครับ นะครับเหมาะสำหรับท่านที่มองหาที่ดินนะครับเนื้อที่ไม่มากนะครับแปลงละ สองงานกว่าสองงานกว่านะครับครับแปลงนี้เนื้อที่จะอยู่ที่นะครับเนื้อที่ในโฉนดเรานะครับที่เราซื้อขายกันนะครับ จากนู้นมาปุ๊บถึงหลักหมุดนะครับแปลงนี้จะอยู่ที่สองงานกับอีกสามสิบหกตารางวานะครับ เนี่ยครับเจ้าของขายอยู่ที่ตารางวาละ สองหมื่นหกพัน นะครับถ้าท่านใดชอบสนใจนะครับอยากจะเห็นหน้างานนะครับก็มาต่อรองเอานะครับ ครับส่วนแปลงนี้ก็จะเป็นแปลงที่สามนะครับ แปลงที่สามนะครับเนื้อที่จะอยู่ที่ สองงานกับอีกสี่สิบเอ็ดตารางวานะครับที่งอกก็จะอยู่ที่หนึ่งงานกับอีกสี่สิบห้าตารางวานะครับ นี่ครับส่วนด้านนี้ เราก็จะ ลงแม่น้ำเลยนะครับสวยทุกแปลงเลยนะครับ ส่วนนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นแปลงที่ สี่นะครับ นี่ครับแปลงที่สี่นะครับเดี๋ยวผมพาข้ามไปแถบนู้นเลยนะครับ นี่ครับส่วนแปลงนี้นะครับเป็นแปลงที่สี่นะครับแปลงที่สี่เนื้อที่ของเรานะครับจะอยู่ที่สองงานกับอีกสี่สิบตารางวานะครับ เนี่ยครับส่วนด้านโน้นนะครับก็จะเป็นหลักหมุดของเรานะครับแล้วก็ส่วนตัวที่ผมยืนอยู่นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นที่งอกนะครับแปลงนี้นะครับแปลงที่สี่นะครับที่งอกจะอยู่ที่หนึ่งงานกับอีกยี่สิบเก้าตารางวานะครับ เนี่ยครับแต่บรรยากาศคือสวยทุกแปลงนะครับติดแม่น้ำทั้งหมดนะครับ ครับท่านใดที่อยากจะเห็นพื้นที่จริงนะครับหน้างานนะครับก็สามารถติดต่อสอบถามได้นะครับที่เบอร์โทรผมนะครับ นี่ครับส่วนด้านนู้นนะครับก็จะเป็นแปลงที่ห้าหกนะครับเดี๋ยวผมพาข้ามไปดูเลยนะครับ ครับส่วนแปลงนี้นะครับเป็นแปลงที่ ห้านะครับแปลงที่ห้านะครับเนื้อที่จะอยู่ที่ สองงานกับอีกสามสิบตารางวานะครับ นี่ครับแปลงนี้นะครับถ้าแปลงนี้นะถ้าท่านใดที่จะซื้อควบกันกับแปลงที่หกก็ได้นะครับเราจะได้หน้าแม่น้ำที่กว้างขึ้นนะครับเพราะว่าถ้าเป็นด้านแถบนี้นะครับถ้าเป็นสองแปลงคู่กันนะครับ เราจะไม่มีใครมา อ่า ก็เรียกว่า มา เบียดเบียดเบียดเราละเพราะว่าด้านข้างนะครับด้านข้างจะเป็นเป็นลำรางนะครับลำรางที่เขาขุดไว้ไหมครับมันจะมีต้นไม้ด้วยนะครับจะเป็นแปลงที่ห้าหกนะเพราะว่าแปลงนี้ครับแปลงที่หกนะครับเนื้อที่จะอยู่ที่ หนึ่งงานกับอีกสี่สิบห้าตารางวานะครับนี่นะตัวเนี้ยครับเนื้อที่จะอยู่ที่หนึ่งงานกว่านะครับถ้าแปลงเนี้ยถ้าคู่กันนะครับจะสวยมากเลยนะครับ เนี่ยนะครับเท่ากับว่า แปลงที่ห้าหกนะครับ ครับถ้าแปลงที่ห้าหกนะครับ ถ้าสองแปลงรวมกันนะครับความกว้างนะครับจะอยู่ที่ประมาณยี่สิบสามเมตรนะครับนี่นะจากเสาเขตด้านแถบโน้นนะครับปึ๊บมาถึงนี่นะครับเนี่ยครับนี่คือเสาเขตแล้วครับ ส่วนด้านแถบนี้นะครับก็จะไม่มีคนอื่นแล้วนะครับ เนี่ยครับถ้าสองแปลงคู่ก็ได้นะครับหรือว่าจะเอาแค่แปลงที่ห้าอย่างเดียวก็ได้นะครับแต่ถ้าสองแปลงรวมกันเนี่ยคือเราจะได้หน้าแม่น้ำกว้างขึ้นนะครับแล้วก็อยู่จะอยู่ ช่วงนี้พอดีเลยนะครับเขาเรียกว่า หัวมุมนะครับ หัวมุมพอเข้ามาปั๊บนะครับเข้ามาเนี่ยก็จะ เข้ามาถึงแปลงที่ดินของเราได้เลยนะครับ หรือว่าท่านใดที่มีกำลังซื้อนะครับจะซื้อเฉพาะแปลงที่ หกอย่างเดียวก็ได้นะครับ แล้วก็ขายนะครับแต่ถ้าท่านใดที่มีกำลังนะครับซื้อควบคู่กันไปเลยนะครับแปลงที่ ห้ากับหกนะครับ เพราะมุมนี้นะครับมุมนี้จะไม่มีคนอื่นมานี่แหละนะครับ เนี่ยครับก็จะเป็นพื้นที่ส่วนตัวเราเดี่ยวๆเลยนะครับ อันนี้คือเป็นบ้านตัวอย่างนะครับ ที่ทางเจ้าของเขา กำลังให้ช่างนะครับก่อสร้างนี่นะครับ นี่นะครับจากถนนนะครับจากถนนเข้ามาปุ๊บนะครับเนี่ยของเราหลักหมุดเราอยู่ตรงนี้นะครับนี่นี่ นี่ครับตรงที่ทีมงานผมเนี่ยนะครับนะตัวนี้นะครับ จะอยู่ที่ประมาณ ประมาณห้าสิบสี่เมตรนะครับมาถึงนี่นะครับ แล้วก็ส่วนด้านนี้นะครับ หลักหมุดจะอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ยตรงเนี้ย พอด้านแถบนี้เลยนะครับส่วนบริเวณโซนนี้นะครับก็จะเป็นพื้นที่ ที่งอนะครับ นะครับมุมนี้ ก็จะดีหน่อยนะครับแปลงที่ห้าหกนะครับจะไม่มีคนอื่นมานะเพราะว่าด้านข้างนั้นจะถูกกั้นด้วย อ่าเป็นเป็นลำรางนะครับ เนี่ยครับปลูกเป็นบ้านพัก ริมแม่น้ำเนี่ยสวยมากนะครับ แล้วก็ส่วนด้านแปลงที่ ห้ากับหกนะครับเราจะมีต้นไม้ใหญ่ไหมครับเห็นไหมเนี่ยครับเป็นต้นไม้ใหญ่นะครับมีอยู่สามต้นนะครับ ได้บรรยากาศเลยนะครับนั่งพักผ่อนเหมาะเหมาะมากนะครับ นี่ครับผมให้ดูแม่น้ำเต็มอิ่มเลยนะครับสวยนะครับที่สะอาดสะอ้านด้วยนะครับ แม่น้ำก็ เจ้าหน้าที่เขากำลังลอกผักตบนะครับ พอลอกออกผักตบออกแล้วครับสวยนะครับ นี่ครับอันนี้คือเป็นที่งอกนะครับที่งอกนี่คือครับที่งอกนะครับที่งอกแปลงที่หกนะครับจะอยู่ที่ ห้าสิบเก้าตารางวานะครับตัวนี้นะ อันนี้คือจะเป็นที่งอกนะครับแปลงที่ แปลงที่หกนะครับจะน้อยหน่อยนะครับแล้วก็ส่วนแปลงที่ห้านะครับที่งอกนะครับจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งงานกับอีกสิบเก้าตารางวานะครับนี่ครับอันนี้คือจะเป็นที่งอกทั้งหมดเลยนะครับที่ถมแล้วนะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นบ้านตัวอย่างนะครับ นะครับหรือว่าเราจะปลูกเองก็ได้นะครับหรือว่าจะให้ทางเราออกแบบเนี่ยปลูกสไตล์นี้ก็เหมาะนะครับ นี่ครับผมพาขึ้นไปชมในตัวบ้านนะครับ นี่ครับ เป็นบ้านก็จะเป็นสไตล์เหมือนกับ ทรงไทยนะครับทรงไทยประยุกต์นะครับ อย่างมุมนี้นะครับมุมนี้ก็จะเอาไว้พักผ่อนมองบรรยากาศ วิวแม่น้ำนะครับ อันนี้ก็จะเป็นห้องครัวนะครับ ในห้องครัวช่างกำลัง ตกแต่งกำลัง สร้างก่อสร้างกันอยู่นะครับ พอมานี้ปุ๊บนะครับตัวนี้ก็จะ เป็นอีกหนึ่งห้องนะครับ ครับครับทั้งหมดก็จะเป็นกระจกนะครับ เป็นกระจกเนี่ยครับเปิดรับลมนะครับสามารถที่จะลมด้านแม่น้ำลมด้านข้างสามารถที่จะลมลมเข้าได้หมดเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะนี่ครับ เนี่ยห้องน้ำก็กำลังก่อสร้างนะครับ ครับอันนี้คือเป็นบ้านตัวอย่างนะครับ โอเคครับอ่ะพาไปดูด้านนอกนะครับ นี่ครับพอเราเปิดประตูมาปุ๊บนะครับเนี่ยเราก็จะ มีบันไดนะครับเดินลงไปหาแม่น้ำนะครับนี่ครับ เนี่ยครับเหมาะสำหรับท่านที่มองหาที่ดินปลูกบ้านริมแม่น้ำนะครับก็สามารถที่จะ มาดูก่อนได้นะครับมาชมนะครับ แต่ทุกแปลงนะครับเราจะได้ที่งอกนะครับแล้วก็ สวยมากนะครับ ครับส่วนนี้ก็จะเป็น ศาลาศาลาริมแม่น้ำนะครับเอาไว้นั่งพักผ่อนนะครับ ทำกิจกรรมอยู่กับครอบครัวได้นะครับ วันหยุดเสาร์อาทิตย์นะครับเรายังซื้ออาหารมารับประทานหรือว่าเราจะซื้ออาหารมาปรุงเองทำเองเนี่ยคือมันจะได้บรรยากาศนะครับแต่มุมนี้จะดีหน่อยนะครับจะมีต้นไม้นะครับเนี่ยนะครับตัวนี้นะนะครับ เนี่ยครับสวยมากนะครับเหมาะสำหรับท่านที่ชอบบ้านพัก ริมแม่น้ำนะครับ มุมเนี้ยนะครับมุมนี้ผมชอบมากเลยนะครับเนี่ยนั้นเนี่ย ยืนชม บรรยากาศด้านแม่น้ำ ครับก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่กดติดตามกดไลค์นะครับ เอฟ ซี ที่อยู่ในเมืองไทยนะครับแล้วก็ เอฟ ซี ที่อยู่ต่างประเทศนะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ครับท่านใดที่อยากจะเห็นพื้นที่จริงนะครับก็นัดผมแล้วมาชมกันนะครับวันนี้ผมเสกสรรขายที่ดินเขตปริมณฑลนะครับก็ขอบคุณทุกท่านวันนี้ก็บ๊ายบายขอบคุณครับ